ขอโทษด้วยนะคะ ช่วงที่ผ่านมาแอร์ไม่ค่อยได้ทำวุ้นโชว์เลยเนาะ พอมีเวลาแล้วแอร์ก็จะทำเต็มที่จะสอนเต็มที่เลยนะคะ เห็นไหมสวยไหมวุ้น อันนี้แอร์จะทำเป็นปลาคาร์ฟ ถ้าถามว่าทำลายตรงนี้ทำยังไงเอ่ย ให้มันแบบว่าอยู่แล้วมันไม่ไหล คือ แอร์จะใช้ แต่อันนี้มันแข็งแล้วนะ คือแอร์จะใช้วุ้นประมาณหนืดๆย้ำนะคะว่าหนืดๆไม่ใช่เหลวๆตอนร้อนไม่ใช่นะ คือที่มันใกล้จะแข็งตัวค่ะ มันหนืดๆเวลาเราฉีดลงไปเงี้ย เราจะ control ได้ว่า เอ๊ะ มันจะอยู่ส่วนไหนดี เราจะปะตรงนี้หน่อย ตรงนี้หน่อย คือเวลาทำก็ถือนะคะ จับได้เลย จับตะแคงเลยนะคะ จะทำลายไหน ก็ ฉีด ฉีด ฉีดลงไปเลยทำลาย ถ้าเกิดว่าจะทำฝั่งนี้ก็ตะแคง ทำให้ทั่ว ตัวนี้ก็ทำ ตัวนี้ก็ทำ จะทำอีกฝั่งนึงก็รอให้มันแข็งซะก่อนนะคะ ก็พลิกมา ถ้าทำแนวนอนก็ไม่มีปัญหา เพราะว่าทำได้ทุกตัว แล้วก็ตัวนี้ก็ปล่อยให้แข็งได้เลย ไม่เป็นไร แต่ว่าวุ้นที่จะมาหยอดนั้น ต้องเอาไปอุ่นให้มันร้อน ร้อนสักนิดนึงนะคะ ก็ร้อนเลยอะค่ะ เพราะว่าเวลาหยอดไอ้ตรงนี้ไป เพราะมันแข็งตัว มันจะทำให้วุ้นพวกนี้ที่มันแข็งตัวเนี่ย มันเชื่อมกันนะคะ โอเคไหม ถ้าอยาก เอ๊ะ หยอดไปแล้วลายสวยไหม อยากรู้ พลิกดู เป็นไงคะ สวยไหม นี่ คือพลิกดูตรงนี้ได้เลย แล้วขั้นตอนสุดท้ายคือแอร์จะหยอดวุ้นสีขาวเข้าไป แล้วก็เดี๋ยวมาดูเนาะ ว่ามันจะสวยยังไง โอเคนะ